กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กลับมาพบกับรายการดาอยากด่าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เสนอตอนที่ชื่อว่า ท่องเที่ยวไทยไม่ตายไม่รู้ สืบเนื่องมาจาก รัฐบาลยุทธเลเสนอแคมเปญกวักชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทย บอกว่ามาเที่ยวภายใต้กฎอัยการศึก จะปลอดภัยหายห่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หายห่วงห่วงที่พุงเพราะโคตรบิดามารดาพวกมึงอะสิ เพราะอะไรรู้ไหมคะพี่น้องคะ นี่เลยค่ะ เหตุการณ์ล่าสุด ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ คุณโจนาธานมาร์คนักท่องเที่ยวชาวอเมริกานะคะ มาโดนตีกระบาลขอไว้ค่ะมาโดนตีกระบาลเลือดอาบนะคะ นอนจมกองเลือดอยู่ที่หาดกะรนจังหวัดภูเก็ต และยังไงคะกฎอัยการศึกช่วยอะไรได้ไหมคะ มันช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะยุทธเลนอกจากช่วยให้ เจ้าหน้าที่ของพวกมะเริงนะได้ใช้โอกาส จากตรงนี้ ในการละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนในประเทศ และยังไง อันที่สำคัญเนี่ยนะคะ เรื่องเก่า ก็คือคดีความที่ยังคลุมเครือ สอบสวนไปไม่ถึงไหนนะคะ จับได้แพะม่ามาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ วันนี้พ่อแม่เขาก็เข้ามา แล้วก็ได้ ให้คำพูดออกมาว่า ลูกเขาถูกสอบสวนโดยการถูกซ้อมด้วย และที่สำคัญก็คือประเทศอังกฤษคือคนของประเทศเขามาถูกฆ่าข่มขืนในประเทศไทย รู้สึกกังวลใจและไม่มั่นใจในการสอบสวนจึงส่งสกอตแลนด์ยาร์ดนะคะ เข้ามาร่วมสอบสวนด้วย แล้วเป็นยังไงคะผบตรขอไปค่ะผบตร ก็ลาป่วยไปซะเฉยๆค่ะสามวัน พี่น้องคะนี่คือการเสียโอกาสของประเทศไทยอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศไทยอันหนึ่งเลยนะคะสำคัญมากๆ และยังไงคะวันนี้ เปอร์เซ็นต์ของการประเมินนะคะว่ายอดท่องเที่ยวเนี่ยนะคะลดลงของไตรมาสที่ผ่านมานะคะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ประเมินเอาไว้ว่าเราตั้งเป้าปีที่แล้ว ปีนี้ก็ต้องตั้งเป้าสูงขึ้นอีกนิดใช่ไหมคะแต่มันก็รูดทลาดลงมาแล้วเป็นยังไงคะมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับทุกธุรกิจค่ะ ทุกทุกธุรกิจวันนี้เนี่ยนะคะถ้าเราจะพูดถึงธุรกิจอื่นเราต้องพูดถึงท่องเที่ยวก่อนว่าผลกระทบเป็นลูกโซ่ของธุรกิจท่องเที่ยวก็คือ ไม่ว่าโรงแรมไม่ว่ารีสอร์ทไม่ว่าเกสต์เฮาส์ไม่ว่าบริษัททัวร์นะคะนำเที่ยวต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ร้านค้าร้านอาหารร้านขายของฝากร้านขายของสินค้าพื้นเมืองหรือที่สำคัญก็คือในต่างจังหวัดที่เรามีห้างสรรพสินค้าเพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวนะคะวันนี้เนี่ยนะคะเป็นป่าช้าค่ะ ดังนั้น ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะการสืบสวนสอบสวนคดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นแก่นักท่องเที่ยวนะคะคดีต่างๆวันนี้โดยเฉพาะยิ่งคดีเกาะเต่าจะจับคนร้ายมาได้จะจับผู้กระทำความผิดมาได้นะคะอย่าเอาแพะมามาอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะคนต่างชาติเขาไม่มีความมั่นใจเขาจึงไปท่องเที่ยวประเทศอื่นๆใกล้ๆเราไม่ว่าอินโดนีเซียมาเลเซียนะคะหรือว่าเวียดนามลาวพม่าวันนี้เนี่ยเขาก็ได้สร้างศักยภาพของประเทศเขาเพื่อที่จะดึงดูดประเทศอื่นๆมาและเรายังมีกฎอัยการศึกอยู่นี่คือความสูญเสียอันร้ายแรงนะคะและก็คุณกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะคะที่ขายเครื่องไฟฟ้านะคะก็ไม่ทราบว่าเธอไปเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนะครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรือยังและก็ unseen ประเทศไทยนี่เธอรู้จักหรือเปล่านะคะเธอจึงได้คิดโปรเจกต์ออกมาต่อจากการที่ต้องท่องเที่ยวภายใต้กฎอัยการศึกคือต้องมี wristband มี tag นะคะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ้าเกิดสมมุติว่ามาตายจะได้ส่งศพกลับไปถูกคุณกอบการคะประกาศไปเลยไหมคะว่าการท่องเที่ยวของคุณโปรเจกต์สำหรับเนี่ยนะคะอย่างเหลือไม่กี่เดือนเนี่ยน่าจะถึงปีใหม่เนี่ยจะต้องกอบโกยคนเข้ามาเที่ยวให้ได้เยอะๆนะคะว่าเที่ยวทั่วไทยไม่ตายไม่รู้เอาอย่างนี้เลยดีไหมคะ ดิฉันอยากจะบอกค่ะว่าดิฉันไม่ได้เก่งกาจมาจากไหนนะคะแต่จากการที่มีประสบการณ์จากการที่เราเห็นว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยเคยบูมมามากๆนะคะขอแนะนำเลยนะคะสำหรับรัฐบาลไอ้ยุทธเลและก็รัฐมนตรีท่องเที่ยวนะคะว่า สิ่งแรกคุณจะต้องยกเลิกกฎอัยการศึก ถ้าไม่ยกเลิกกฎอัยการศึกนะคะ ขอโทษค่ะประเทศไทยจะเป็นป่าช้าสำหรับเรื่องการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน ข้อที่สองนะคะ ฟื้นฟูนะคะการท่องเที่ยวเชิง long stay นะคะก็จะสร้างให้คนเนี่ยนะเกษียณเข้ามามากมายอย่างที่พี่ดาเคยพูดในคลิปที่แล้วนะคะและการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆคนต่างชาติเข้ามาก็จดเวลาเลยค่ะเหมือนประเทศอื่นๆนะคะที่เขามีการท่องเที่ยวอย่างเช่นประเทศสเปนนะไปปามะเขือเทศเนี่ยนะคะประเทศไทยเนี่ยไปเที่ยวอุบลเมื่อไหร่ไปเที่ยวสุรินทร์เรื่องช้างเมื่อไหร่ไปเที่ยวปากใต้นะคะจะมีงานภูเก็ตเมื่อไหร่อะไรยังไงทางเชียงใหม่เนี่ยค่ะการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมหรือการท่องเที่ยวใน ชนบทที่เราไปเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนในชนบทด้วยแล้วก็จะต้องเกิดการพัฒนาประชาชนในชนบทนะคะให้มีอัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมานะคะเพื่อที่จะได้เป็นจุดขายในการท่องเที่ยวเข้าใจไหมคะและที่สำคัญที่สุดนะคะ วันนี้ทั่วโลกเขาทำกันนะคะคือการท่องเที่ยวทางเลือกนะคะการท่องเที่ยวทางเลือกหมายถึงว่ามีการท่องเที่ยวเชิง extreme นะคะท่องเที่ยว extreme ท่องเที่ยวที่แบบว่ามีสิ่งที่ unseen ของประเทศนะคะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะไปพัฒนาให้คนเขาได้ไปเห็นเป็นเสน่ห์ของประเทศหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวนน้ำที่มันอลังการมีเหมือนอย่างโรงถ่ายยูนิเวอร์แซลหรืออย่างเช่นมีเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวสำหรับเด็กๆที่คนทั้งโลกที่เขาจะต้องเด็กใฝ่ฝันจะไปนักหนาอย่างดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ยนะคะ Epcot Center นะคะโอ้โห สถาบันสมิธโซเนียนนะคะดูสิคะว่าเขามีสิ่งดีๆเหล่านั้นก็เอามาทำนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อคิดไม่ได้ทำไม่ได้นะคะ คนเก่งๆดีๆเขาพร้อมจะทำเพราะฉะนั้นขอให้รัฐบาลนี้นะคะ ออกไปได้เลยนะคะ ออกไปคืนประชาธิปไตยมาให้ประชาชนนะคะ แล้วคนดีๆเขาก็จะเข้ามาทำให้เองนะคะ วันนี้ประเทศชาติกำลังจะล่มสลายล้มละลายแล้ว ออกไป ออกไป ออก ออกไป ออกไป โอ๊ยด่าเหนื่อยแล้ว ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ